สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการนะครับ เช็คดูนะครับคนที่มาส่องสตอรี่ของเราที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซนะครับ ว่าเป็นใครมั่งนะครับ ปกตินะครับ ถ้าเราจะดูคนที่มาส่องสตอรี่ก็คือเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ดูที่สตอรี่ แล้วก็มาดูที่ผู้รับชมนะครับ แล้ว ถ้าเป็นคนที่เป็นเพื่อนเราก็จะขึ้นรายชื่อให้ แต่ถ้ามี คนที่ขึ้นมาว่าคนอื่นๆ แสดงว่าคนนั้นนะครับที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับ ในเฟซนะครับ เขามาส่องเราก็คือคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซนะครับ วิธีการดูว่า ใครนะครับว่าเขาคนนั้นคือใครนะครับที่มาส่องนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ Messenger ครับ Messenger แล้วก็ให้มาที่ Story ด้านล่างขวามือนะครับ แล้วมาที่ Story ของคุณนะครับ เขาก็จะขึ้นรายชื่อนะครับของเพื่อนคนที่ไม่ใช่ เพื่อนในเฟซของเราทั้งหมดนะครับ หรือคนที่มาส่องสตอรี่เราทั้งหมดนะครับ จะขึ้นมาทั้งหมดเลย ทั้งเพื่อนที่เป็นเพื่อนในเฟซแล้วก็เพื่อนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถเช็คได้แล้วนะครับ คนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซนะครับ ว่าใครมาส่องเราในสตอรี่เรามั่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่าย ๆนะครับ ที่มาบอกคุณผู้ชมกันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ